สวัสดี ตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะทุกคน ที่นี่ออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ วันมีเวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ จะพาทุกคนไปซื้อผัก ในร้านแขกนะคะที่เคยบอกว่ามีผักราคาถูกแล้วก็คนจะเยอะมากพอไปถึงในร้านแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพที่มันแบบ เรียกว่าอะไรดีล่ะ ถ่ายเร็วมากนะคะ เราต้องถ่ายเร็วคนเยอะแล้วก็ผักเยอะวันนี้นะคะ วันจะไปซื้อมะเขือเปราะ มะระ แล้วก็กระเจี๊ยบค่ะ ไปค่ะทุกคนร้านแขกแบบนี้นะคะ มันจะมีเยอะมากเลยในออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ เรียกว่าใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนซื้อตรงนั้นนะคะ แต่ร้านที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีผักผลไม้เยอะมากของสดอะค่ะ เยอะมากก็คืออยู่ด้านหลังสถานีรถบัสเกรินแลนด์นะคะ ซึ่งวันไม่เคยไปเลย <laughs> ไม่จะบอกว่าไม่เคยไปก็ไม่ใช่เคยไปมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไปได้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเราต้อง รอคิวจ่ายเงินนานค่ะ แล้วเราเป็นคนไม่ค่อยมีเวลานะคะ ที่นั่นจะราคาถูกกว่าตรงนี้แล้วก็จะมีเยอะมาก ทุกคนดูเอานะมีอะไรขายบ้าง
Garaaw garaaw après dinaa ko garaaw dinaa ko woo après garaaw.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้คือบรรยากาศ 3:30นะคะ วันนี้หัวหน้าใจดี ปล่อยเรากลับบ้านก่อนล่วงหน้าครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็เลยได้แวะมาซื้อผักนะคะทุกคน พระอาทิตย์ตกดิน 3:30นะคะ เวลาเรานั่งรถเราไม่ค่อยเห็นแสงพระอาทิตย์เลยค่ะ นี่คือบรรยากาศใจกลางเมืองหลวงเด้อทุกคน หลังจากหิมะตกอาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีฝนตกมันก็เลยจะเป็นสภาพบรรยากาศเฉอะแฉะดำ ดำ ดำมะลึกกะกึย แบบนี้เลยทุกคนไม่ค่อยสวยเลย เราคือได้ผักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันเนาะ แวะมาดูของลดราคาค่ะ ที่วันบอกว่าวันอยาก ได้มากชอบมากทุกคนร้านนี้นะคะ ก็ ไม่กล้าตัดใจซื้ออยู่ดีทุกคน เดี๋ยววันจะพาไปดูนะคะ ตัวที่วันอยากได้ ลดแล้วเหลือประมาณ 1,000 โครนค่ะทุกคน นี่ จับแล้วจับอีก ผ้ามันดีมากเลยทุกคน ตอนนี้มันอยู่ในช่วงลดราคานะคะ แบบลดกระจาย ส่วนบางตัวนะคะ เล็งไว้นะคะทุกคน สรุปว่าไซส์ไม่มีแล้ว วันใส่เสื้อผ้าฝรั่งไซส์ XS นะคะ XS ก็คือตัวเล็กสุดค่ะ ไม่มีแล้วทุกคน มีแต่เบอร์ S นะคะ ซึ่งมันใหญ่กว่าตัววันพาไปดูไว้นะ เล็งไว้จนหมดไซส์อ่ะทุกคนเอ้ย ตัวนี้ค่ะ สีนี้นะคะ อันนี้มันตัวใหญ่ค่ะ อยากได้ XS ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูสีชมพูซิมีไหม วันใส่เสื้อผ้าไซส์เล็กสุดนะคะ เนี่ยค่ะ XS นี่คือ XS ไซส์ฝรั่งแล้วนะ มันก็ยังใหญ่สำหรับวันนะคะ แต่ไม่อยากได้สีนี้แล้วอะค่ะ อยากได้สีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ไม่มีไซส์เราอะ รอจนไม่มีไซส์อะทุกคนเอ้ย รอให้มันลดราคา อุ๊ย นี่ไง XS นี่ค่ะทุกคน XS เอาอยากได้ ว่าสรุปว่าไม่เอานะคะทุกคน เดินคิดแล้วคิดอีกก็ประมาณ 500 โครนค่ะ ตัดใจอีกแล้วอ่ะ มันตัวนี้มันก็ใส่มาแล้วนะคะ สไตล์ ขาว สไตล์ขาวนะคะ มี2ตัวแล้วค่ะทุกคน โอเคเนาะตัดใจคิดซะว่าเรามีแล้ว <laughs> ใช้เงินเยอะมากค่ะ เดือนนี้ใช้เงินเยอะมากเลย สำนึกตัวเองนะคะ เอาไว้ปีหน้าแล้วกันค่ะ ปีนี้วันได้อะไรใหม่เยอะมาก วันนี้วันก็ใส่แจ็คเก็ตที่เราซื้อใหม่มาแล้วนะคะ ไป เดินไปขึ้นรถกันค่ะทุกคน พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ดูค่ะ รถบัสออก 4 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้วันมีเวลา 10 นาที เดินไปที่สถานีรถบัสค่ะ ข้างหน้าที่ตรงแสงพระอาทิตย์ก็คือสถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟกับสถานีรถบัสอยู่ติดกันค่ะ มีสะพานเชื่อมถึงกันได้นะคะ วันนี้แสงอาทิตย์สวยมากทุกคน โอ้ยลุ้นเลยว่าเราอ่ะ จะได้ถ่ายรูป ถ่ายคลิปแสงอาทิตย์ไหมนะคะ นานๆจะเห็นแดดทุกคน อาการคนเห่อแดดเด้อวันนี้ ค่ะ เดินมาถึงสถานีรถบัสแล้วนะคะ จะมีตึกเรดิสันบูร์โรงแรมที่สูงที่สุดในเมืองออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ เรียกว่าอยู่ในช่วงเลิกงานนะคะทุกคน คนเยอะมาก ไม่มีที่ให้แซงเลย เดินตามดักเข้าไปเรื่อยๆ ถึงแล้วนะคะ สถานีรถบัสออสโล มาถึงรถบัสแล้วนะคะ แล้วเจอกันที่บ้านค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์หัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน
ที่ซื้อมาวันนี้นะคะ แช่น้ำในเบกกิ้งโซดาวันเปิดใส่อ่างใหญ่เลยค่ะ ก็เลยเอากระชอนมาวางเพื่อที่จะแช่ผักสลัดด้วยนะคะ ถาดใหญ่มากทุกคน โอ้ยชอบมากเลยอ่ะ แช่ไว้สัก 10-15 นาทีนะคะ เพื่อความปลอดภัยและสะอาดถูกใจ ในฐานะคนชอบกินผักสดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราล้างอีกทีนึงนะคะทุกคน แช่เบกกิ้งโซดาไว้ก่อน Öppet så. Vill du ha liten grönsaker?
Nein.
Men du kan äta sallad, mix sallad. Jag älskar det här mycket du. Det är så bra.
เรามาดูผักที่เราแช่น้ำเบกกิ้งโซดาไว้นะคะแล้ววันก็เอาออกจากน้ำใส่กระชอนไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนี่คือเช้าอีกวันหนึ่งเลยนะคะ ก่อนไปทำงานวันก็เก็บผักใส่ถุงแบบนี้นะคะแล้วเราเอาใส่ตู้เย็นมะระเดี๋ยวเรารอชมเมนูได้หลายเมนูเลยค่ะแล้วก็กระเจี๊ยบกับซูกินี่นะคะมันน่าจะเป็นซูกินี่ลูกอ่อน วันเอามากินแทนฟักแทนแฟงลวกจิ้มหรือว่าแกง พริกแกงแดงก็ได้นะคะทุกคนส่วนกระเจี๊ยบกับมะระเดี๋ยวเราเอาไปผัดไข่อีกชอบมากเมนูนี้ส่วนผักสลัดค่ะได้เยอะมากทุกคนคุ้มมากๆเลยนะคะซื้อผักสลัดถ้ามันได้เยอะแบบนี้กลัวกินไม่หมดมากๆถ้า สมมุตินะ <laughs> ถ้าสมมุติ <laughs> ถ้า เราอยากกินหมดไวๆนะคะเราต้องกินกับแกงเห็ดอย่างเดียวเลยเดี๋ยวต้องคอยมาเลือกมันเยอะอ่ะเอาไอ้ที่ช้ำๆออกไม่งั้นเดี๋ยวจะเน่าไปซะหมดนะคะ เอามาใส่แกงเห็ดแกงเปลือได้เพราะมันมีผักร็อกเก็ตอันนี้ค่ะผักร็อกเก็ตวันจะชอบเอามาใส่เป็นแกงเห็ดใส่เป็นผักในแกงเห็ดอยู่แล้วก็อยู่เมืองนอกประยุกต์ใช้เอาทุกคนไม่จำเป็นต้องมีผักเหมือนอย่างที่เราแกงกินในเมืองไทยวันนี้อาจจะแกงเห็ดก็ได้นะคะผักเราเยอะเนาะกับเมนูอื่นๆติดตามรับชมนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา